ครับผมก็สวัสดีครับนี่มารีวิวขาย ชั้นกับ ไข่อัตโนมัตินะครับที่ผลิตมาใส่กับตู้เย็นเลยมีสี่ถาดหนึ่งสองสามสี่ถาดนะครับเสร็จแล้ว พอสี่ถาดปุ๊บเราใช้มอเตอร์ นี่นะครับมอเตอร์อ่าเป็นมอเตอร์สายพัดลมหรือว่าเป็นมอเตอร์ของ อ่าจานหมุนของไมโครเวฟก็ได้นะครับแล้วก็ทำมาแบบนี้ ส่วนตัวนี้เราไปซื้อมาใส่อันเนี้ยผมซื้อมา ถาดละหกสิบบาท นะครับหรือท่านจะสะดวกเอาไปแบบว่าไปใส่กับ ถาดไข่ที่มันเป็นพลาสติกสีดำนะครับถาดแข็งได้นะครับแล้วก็ใช้เคเบิลไทรัด นะครับการทำงาน นะครับ การทำงานมันก็จะ เดี๋ยวเอาอันนี้เสียบ ดู อ่ะเดี๋ยวผมจะจับตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะหมุนแบบนี้ นะครับ ดูนะครับนี่คือหลักการทำงานนะครับมอเตอร์ทำงานเสร็จ นี่ ตรงนี้นะครับคือมอเตอร์สายพัดลม สี่ถาดเอาอยู่ครับใส่ผมใส่ไปแล้วนะครับสี่ถาดนี้เอาอยู่ เสร็จปุ๊บ ทีนี้บางคนถามว่า มันจะสั่งยังไงนะครับอันนี้ไม่ได้สั่งทำงานตลอดนะครับมันจะใช้ร่วมกับตัวนี้นะครับ timer นะครับตัว timer นะครับเราสั่งให้มันวันละกี่รอบก็ได้นี่มันมีทั้งหมด สิบกว่าเกือบยี่สิบโปรแกรมนะครับ เราสั่งให้เปิด หกโมงเช้านะครับปิดหกโมงสั่งการทำงานให้หยุดนะครับหรือว่าเราจะสั่งให้มันทำงานแค่สองนาทีนะมันก็หยุดนะครับสองชั่วโมงเราสั่งทีนึง หมายถึงว่าเราใช้โปรแกรมประมาณสักสิบโปรแกรม นะครับ สองชั่วโมงต่อครั้งอย่างนี้ได้นะครับนี่คือตัวกำหนดเวลามันนะครับสำหรับตัว timer นะครับทีนี้ เรามา กับตู้เย็น นี่นะครับผมผลิตมาเพื่อให้มันเข้ากับตู้เย็น หนึ่งจุดห้า คิว นะครับ หรือว่า อย่างไรเดี๋ยวถ้ารุ่นต่อไปเนี่ยผมจะทำให้มันเป็นสไลด์ให้มันเข้าออก ได้ตามตัวของตู้เย็นนะครับวิธีใช้ง่ายๆเองครับ นี่นะครับตู้เย็นที่ผมทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงแค่ ตัวนี้นะครับในในตู้เย็นจะมีล็อกแบบนี้นะครับ ล็อกใส่ชั้นนะครับชั้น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 แบบนี้นะครับ ผมรื้อตัวนี้ออก เสร็จนะครับ แล้วก็นี่หลอดไฟให้ความร้อนอันนี้พัดลมระบายอากาศเพื่อที่จะมาตรงจุดนี้นะครับวิธีใช้งานนะครับ ง่ายๆเองนะครับแค่จับนี่นะครับ ล่องผมทำไว้เรียบร้อย นะครับแค่เอาไปเสียบ ตัวนี้ นะครับ นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ อ่ะเสียบเข้าไป ให้มันพอดีนะครับ แล้วก็เช็คดูอย่างนี้นะครับ อือฮึ โอเคนะครับเสร็จแล้วพออย่างนี้ปุ๊บผมก็เดินมา เดินระบบใส่กับตัวนี้นะครับ ผมเสียบไว้ เป็นจุดเข้าที่ออกนี่เราก็เช็คดู แน่นนะครับ แล้วก็ลองปิดดู นะครับอันนี้ไข่ ไข่ที่ผมใช้ฟักอยู่ผมถอดออกเพื่อจะมารีวิวเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กให้ดู อ่ะ ทีนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้มัน auto ดูในตู้ นี่เรากดตอนนี้ผมกดผมกดไปใน auto อยู่ผมจะใช้คำสั่ง manual นะครับ อ่ะโอเคทำงานแล้ว แสดงว่าผมใช้ชิดเกินไปนะครับ ถอยมานิดนึงนะครับพอดีมัน นะครับ มันเดินไม่สุด นะครับมาดูอีกทีนึง เนี่ยนะครับผม ทำไม่ยากนะครับถ้าท่านใดที่มีตู้เย็นเก่านะครับอยากเอาไปเป็นตู้ฟักอัตโนมัตินะครับ เอาชุดนี้เราไป นะครับแล้วก็ไปต่อกับ timer ก็เป็นกับไข่อัตโนมัตินะครับ บางคนอาจจะ มีตัวควบคุมมีไฟมีอะไรอยู่แล้วกับมือ อยากให้มันเป็นอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ตู้เย็นเก่าแบบนี้เอาชุดนี้กับผมไปนะครับ ก็ไปเป็นอัตโนมัติได้เลย นะครับ ของผมที่ผมทำอยู่ตอนนี้ได้ร้อยสี่สิบสี่ฟองนะครับหก อ่าอันนี้แถวละหกที่ผมทำอยู่ก็พอดีนะครับ กำลังพอดีที่ผมต้องการนี่ผมใช้ถาดของไข่เป็ด มันก็จะหมุนประมาณนี้ทุกวันนะครับนี่ลองปิดดู ไม่โดนนะครับ ขอบคุณมากนะครับอันนี้ขายอยู่ที่ พร้อมส่ง หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ พร้อมมอเตอร์ถ้าไม่เอามอเตอร์ผมก็ลดให้อีก นะครับมอเตอร์นี่ ผมสั่งใน Shopee นะครับร้อยร้อยกว่าบาทถ้าไม่เอาก็เหลือพันเอ็ดพร้อมส่ง นะถ้าเอาไปพร้อมเลยก็พันสองรวมส่งนะครับ แบบนี้นะครับแต่ไม่ได้ถาดนะครับถาดไปซื้อเอา นะครับผมโอเคครับขอบคุณมาก